เอาละครับ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับผม Youryu นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาดูเทคนิคพิเศษในการเก็บความสำเร็จใหม่ภายในเกม Genshin Impact ครับ เทคนิคนี้นะครับผม จะเป็นการเก็บความสำเร็จที่ชื่อว่าวงจรร้ายกาจนั่นเอง ซึ่งวิธีการเก็บ ความสำเร็จตรงนี้นะครับ เราจะต้องใช้ท่าไม้ตายต่อเนื่องกัน ห้า ครั้ง ปัญหาใหญ่ก็คือตัวละครของเราเนี่ยมีอยู่แค่ สี่ ตัว การจะใช้ท่าไม้ตายต่อเนื่องกัน ห้า ครั้ง โดยที่มีข้อแม้พิเศษอีกข้อหนึ่งก็คือภายใน สิบห้า วินาที ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากเลยทีเดียว ก่อนหน้านี้มีผู้เล่นหลายคนพยายามใช้บั๊กให้มีตัวละคร ห้า ตัวนะครับ แล้วใช้ความสามารถในเรื่องของท่าไม้ตายเนี่ยต่อเนื่องกัน ห้า ครั้ง แต่ว่า มันก็จะยากอยู่พอสมควร วันนี้มีเทคนิคที่ง่ายกว่าครับผม เพราะว่าดันใหม่นะครับ บทแห่งซิมโฟนีนี้เนี่ยมันมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ ทำให้การ regen ท่าไม้ตายหรือว่าการเก็บอนูธาตุเนี่ย ทำได้เร็วขึ้นอย่างมาก แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ประโยชน์ของ ดันเจี้ยนนี้ในการทำความสำเร็จตรงนี้เองครับ สิ่งแรกที่พวกเราต้องทำก่อนเลยก็คือเดินทางมาที่นี่ครับผม นี่นะครับอ่าตามแผนที่อยู่ใกล้ๆแถว Mountain Ao Shan นะครับผม นี่เลย ปึ๊บพอมาถึงนะครับว่ามาถึงเราจะเจอ ทางเข้าดันเจี้ยนบทแห่งซิมโฟนีนะครับ ให้เรากดเข้าไป มีข้อแม้อย่างหนึ่งครับผมก็คือการเลือก ระดับความยากอันนี้เนี่ย เราไม่ต้องเลือกอะไรที่มันยากเกินไป เราเลือกแค่ แบบง่าย เวลาท้าทายไม่เกิน สามร้อย วินาที จบครับ แล้วกดเริ่มท้าทายได้เลย
ジンさんにサボっているところを見。
อ่า เสร็จแล้วมันจะเข้าสู่หน้าเลือกตัวละครใช่ไหมครับ สิ่งที่เราต้องทำเลย คือเราจะต้องเลือกตัวละครที่มีท่าไม้ตาย ที่ใช้เวลาคูลดาวน์น้อยกว่า สิบห้า วินาที ซึ่ง สาม ตัวที่ตอนนี้ ผมทราบมาก็คือจะมี หนึ่ง ดีลัก นะครับ สอง เขอชิง และ สาม คือตัวที่ผมกำลังใช้อยู่ก็คือ แอมเบอร์ นั่นเอง ซึ่งตัวละครนี้ผมเชื่อว่าทุกคนมีอยู่ใน ไอ ดี แล้วล่ะ ฉะนั้นถ้าไม่มีเขอชิงไม่มีดีลัก ไม่ต้องกังวลครับ ใช้น้องไม้ขีดไฟของเราได้เลย นะครับ ส่วนตัวละครที่เหลืออีก สาม ตัว เป็นตัวไหนก็ได้ครับ ตัวไหนก็ได้เลยไม่ซีเรียส อ่ะ เรามาลองกันเลยดีกว่าครับ พอจัดทีมเรียบร้อยต้องมี แอมเบอร์ นะครับ ผมผมใช้ แอมเบอร์ ใช้ ฟิลช์ ใช้เชียงหลิง ใช้บาบาร่า เรามาเข้าท้าทายกันเลยดีกว่าครับผม อ่าสำหรับผู้เล่น พี เอส สี่ ก็จะ ตรงนี้ก็จะหนืดนิดนึงเนาะ นะครับ ไม่เป็นไร รอมาโหลดไป ตึ๊บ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  อ่ะเข้ามาสู่ dungeon เรียบร้อยครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งก่อน สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ ใช้ท่าไม้ตาย ห้า ท่าต่อเนื่องกันนะครับ เมื่อเราเข้ามาถึงใน dungeon นี้ เราไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับตรงนี้ด้วยนะ เริ่มการท้าทายไม่ต้องไปกดนะครับ เรายืนรอตรงนี้ และสิ่งที่เราทำก็คือกดใช้ท่าไม้ตายต่อเนื่องกันไปเลย โดยให้ใช้ Diluc Amber หรือเขอชิงเป็นตัวแรก เพราะ cooldown ของ สาม ตัวนี้จะมีเวลาแค่ประมาณ สิบสอง วินาทีนะครับ ซึ่งพอเราใช้ครบ สี่ ตัวปุ๊บ เราวนกลับมาที่ สาม ตัวนี้เนี่ย ยังไงก็ทัน คราวนี้ผมขอแจ้งไว้ก่อน พอดีว่าผมได้ทดลองทำวิธีนี้แล้ว ทำให้ความสำเร็จที่ขึ้นเนี่ย มันได้รับไปเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นถ้าผมทดลองในวิดีโอนี้แล้วมันไม่ขึ้นความสำเร็จก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ได้เหมือนกันแน่นอน อ่ะ พอเราเข้ามาถึง dungeon ไม่ต้องคิดมากครับ ปล่อยท่าไม้ตายต่อเนื่องได้เลย ถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ หนึ่งดอกเพิ่มตามด้วยฟิวส์ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ชิงหลิงครับ ปล่อยบาบาร่านะครับปึ๊บ เสร็จแล้วก็กลับมาที่แอมเบอร์ เห็นไหมครับว่าท่าไม้ตายมัน recharge แล้ว เต็มแล้ว ใช้อีกครั้งหนึ่งจบแล้วครับ เท่านี้เองครับ ความสำเร็จวงจรร้ายกาจก็จะขึ้นมาทันที อ่ะ คราวนี้รางวัลของวงจรร้ายกาจเนี่ย มันได้อะไรบ้าง ออกจาก dungeon ไปดูกันดีกว่าครับ และล้มเหลวไม่เป็นไรครับ ปล่อยมันไปนะครับ เราไม่ได้ต้องการความสำเร็จใน dungeon นี้ ในเรื่องของการล้มบอสปึ๊บ อ่ารอโหลดสักพักนะครับผม ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ พูดถึง ถือว่าด้วยความที่เรามี Amber อยู่แล้ว มันก็เลยทำทุกอย่างได้ง่ายพอสมควรเลยนะครับ อ่ะ กดออกมาปุ๊บ กดไปที่หน้าจอเมนูนะครับ ไปที่ความสำเร็จปุ๊บ ไล่ลงมาครับ ไปที่ผู้ท้าทายชุดที่สองนะครับ ปึ๊บ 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 อยู่นี่ นี่นะครับ เห็นไหมครับ วงจรไร้กาจใช้ท่าไม้ตาย ห้า ครั้งภายใน สิบห้า วินาที ได้รับ สิบ Primogem เยอะไหม ในระดับหนึ่ง สำหรับคนที่ไม่ได้เติมเงินนี่แค่ Primogem อันเดียวก็ถือว่ามีคุณค่ามากแล้วนะครับ อันนี้ได้มาถึง สิบ ถือว่าสบายๆ อ่ะ ก็เพื่อไม่ให้พลาดนะครับ กดรับไปให้เรียบร้อยเลย ปึ๊บ ได้รับ สิบ Primogem เท่านี้เองครับ เสร็จเรียบร้อยสำหรับความสำเร็จวงจรร้ายกาจที่เราใช้อีเวนต์นี้เป็นตัวช่วยเป็นเทคนิคพิเศษนะครับ เอาละใครที่ยังไม่ได้ลองใช้นะครับ ก็อย่าลืมไปลองทำตามดู รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับครั้งหน้านะครับ จะมีเทคนิคอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับเกมเกม Genshin Impact เนี่ย เดี๋ยวผมจะลองเอามานำเสนอให้ทุกคนที่ติดตามกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกด subscribe กดกระดิ่งไว้หน่อยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ